นั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าพร้อมหรือยังนะครับทีมงานครับเดี๋ยวเราสวัสดีพี่กัสจังนะครับสวัสดีครับพี่กัสจังครับ รอสักครู่นะฮะทีมงานกำลัง คุยกับพี่กัสจังอยู่นะครับผมพี่ๆนักลงทุนใครที่ เข้ามานะฮะก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กันทักทายกันได้นะครับสำหรับคำถามต่างๆนะฮะถ้ามีโอกาสได้ถามเดี๋ยวเอ็ดเวิร์ดจะถามให้นะพี่ๆนักลงทุนครับ พิมพ์เข้ามาได้นะครับผมว่าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรบ้างนะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ ทีมงานเวลาเรามีน้อยนะเดี๋ยวเรามาทักทายกันเลยนะครับสวัสดีครับพี่กัจจังครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่กัจจังตอนเย็นยังเหมือนเมื่อเช้าไหมครับพี่
ก็ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่ายังเหมือนแต่ว่า ย่อลงมาถึงจุดที่ เป็นเป็นตัว เป็นเรียกเป็นทางเลือกแหละ
ครับ
นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราบอกอ่าตัวดัชนีมันไม่ได้เป็นภาพนี้เนาะมันยังอยู่กลางๆตรงโซนนี้ นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนจะเห็นได้ว่าตัวแท่งแดงตัวเนี้ย นะครับ ตัวเนี้ยตัวแท่งแดงล่าสุดตัวเนี้ยมันย่อลงมาจนถึง แนวเส้นตัวเส้นสามเหลี่ยมที่เราตีเอาไว้นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็ คอมเมนต์เดิมเหมือนช่วงเช้าก็คือถ้ามันหลุดหนึ่งสองห้าศูนย์นี่ไม่ดี
อืม
นะครับหนึ่งสองห้าศูนย์ก็คือแนวเนี้ยตรงโซนเนี้ยนะฮะ แถวแถวแถวเส้นสีเหลืองๆเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะว่าเท่ากับว่ามันเป็นลักษณะของการ false break คือเบรกขึ้นไปปุ๊บแล้วมัน วกกลับเข้ามานะครับแล้วก็มาเล่นในสามเหลี่ยม ตัวนี้
ครับ
อ่าครับเพราะนั้นตอนนี้เหลือแค่ประมาณสองจุดอะ คงต้องวัดใจกันละ นะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยนักลงทุนที่ขายออกมาเนี่ยอาจจะเป็นลดความเสี่ยงก็ได้
อืม ครับ
นะครับในส่วนของการโหวตนายกพรุ่งนี้ นะครับเพราะว่ามันก็ คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยตามกระแสมันก็คงจะเป็นลักษณะของทางโหวตให้ทางคุณอนุทินนะเนาะแต่ว่ามันก็มี ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็เสนอออกมานะว่านะครับว่าเขาจะเสนอคุณชัยเกษม นะฮะแล้วถ้าคุณชัยถ้าคุณชัยเกษมเนี่ยได้เป็นนายกเนี่ย เขาจะยุบสภาเลย
ครับ
ไม่รอสี่เดือน
อืม
เออตรงเนี้ยมันเลยทำให้ ความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นว่าเอ๊ะโอ้โหถ้าเป็นช้อยแบบเนี้ย จะมี งูเห่าไหมอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ทีนะดูผลโหวตว่าว่าจะเป็น
อืม
ตามที่คาดการณ์กันไว้ไหมนะฮะหรือจะพลิกโผอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แน่นอนนะครับพอเป็นลักษณะที่มันไม่ชัดเจนแบบนี้ก็เซ็ตมันก็ย่อลงมาในช่วงบ่าย นะครับก็เอาไงก็แล้วแต่อ่ะฟังแบบนี้แล้วโอ้โหมันหลายช้อยแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าหลุดหนึ่งสองห้าศูนย์เราลดความเสี่ยงอ่าจบ
อืม
อ่าหนึ่งสองห้าศูนย์นะอีกสองจุดลดความเสี่ยงนะครับแล้วเดี๋ยวไปรอเรื่องการเมืองกันพรุ่งนี้
ครับผม เป็นเรื่องของการลดความเสี่ยงนั่นเองนะครับต่อไปตัวทีเฟกครับพี่
ทีเฟกน่าจะหลุดอ่าใช่ครับหลุดลงมาจริงๆด้วยนะหลุดเส้นสิบวันช่วงเช้าที่เราลังเลลังเลเลย นะบอกว่าถ้าหลุดเส้นสีเหลืองเนี่ยแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยให้
ครับ
short
อืม
อ่านะครับก็เป็นไปอย่างที่เราลังเลตรงนี้ก็ใคร short ตามมาก็ดู แนวปิดประมาณแปดร้อยแล้วกันฮะ แปดร้อยโซนเส้นสองร้อยวันก่อน
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าลงมาดีๆอาจจะลงไปสัก เจ็ดเก้าห้าอ่าเจ็ดเก้าห้าเป็นไปได้
ครับ
ก็เป็นว่าเจ็ดเก้าห้า แปดร้อยก็ดูจังหวะในการปิดขายทำกำไรแล้วกัน
อืม โอเค ต่อไปตัวทองคำครับ
อ่ะทองคำก็ลงมานะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลง แรงอะไรมากมายนะครับเพราะนั้นก็ยังเป็นโซนเดิมเหมือนช่วงเช้านี้แหละนะแนวรับก็ประมาณหนึ่ง
ครับ
สามห้าสองศูนย์นะสามห้าสองศูนย์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าหลุดตรงบริเวณเส้นสิบวันเนาะ สามสี่เจ็ดศูนย์ตรงนั้นก็คัดลอตไป
ครับ อืม โอเคครับผม นี่คือเป็นมุมของตัวทองคำนั่นเองนะครับ พี่กัส วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี